สวัสดีครับวันนี้ผมจะมา test ไอตัวสวิตช์นะครับนะตัวนี้มันจะเป็นสวิตช์ที่เข้า สอง ทางไปออก หนึ่ง ทางสวิตช์จอนะครับ เป็นแบบ VGA อ่าจาก สอง เครื่องเนี้ยผมเปิดโน้ตบุ๊กสองเครื่องนะครับ อันนี้เป็นเครื่องที่ สอง อันนี้เครื่องที่ หนึ่ง นะครับนะตัวนี้เป็นตัวสวิตช์ของมันนะครับ VGA switch ตัวนี้นะครับเข้า สอง ออกหนึ่งนะมีปุ่มตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือ กดแบบยังยังไม่เลือก พอไม่เลือกปุ๊บผมจะส่งไปที่โปรเจคเตอร์นะครับโปรเจคเตอร์มีจอเดียวมีเครื่องเดียวใช่ไหมครับตอนนี้มันก็จะเป็น ไม่มีสัญญาณเข้านะครับนะ พอ ผมเริ่มตรงนี้นะครับนะอันนี้สายต่อไปแล้วนะครับ ต่อครบ อันนี้ออกไปโปรเจคเตอร์อันนี้จอที่ หนึ่ง จอที่สองนะครับ จอที่ หนึ่ง ก็คือตัวนี้นะครับ จอที่ สอง ก็คือตัวนี้นะครับ นี่นะ อ่าผมกด กดสวิตช์หนึ่งครับนะให้ส่งสัญญาณภาพจอหนึ่งขึ้นไป ปึ๊บอ่าโอเคไหมครับนะจอเครื่องนี้ของผมก็ไปขึ้นที่ฉากโปรเจคเตอร์ละนะครับ ส่วนจะสลับก็ง่ายๆครับ ตัวนี้กด สอง อันนี้ก็จะส่งสัญญาณภาพจาก โน้ตบุ๊กอีกเครื่องขึ้นไปละ นะครับนะก็เผื่อใครกำลังหาตัว VGA switch แยกแบบนี้อยู่นะครับนะใช้ได้ สอง ทางของผมมาวางไว้หลังห้องประชุมในห้อง ห้องควบคุมของผม หนึ่ง ตัวแล้วก็มาหนึ่งเส้นนะเดินไว้ หนึ่ง เส้น แล้วก็เดินไปที่ไอ้ตรง ตรงข้างหน้าตรงนู้นนะครับนะอีกหนึ่งเส้นนะครับ ก็อยู่ที่เราลองวางระบบดูนะครับนะใครสนใจหาอยู่ก็ลองหาซื้อมาได้ เดี๋ยวผมจะลองลงลิงก์ไว้ให้นะครับนะตัวนี้ Two Port VGA Switch นะถือว่าใช้ได้นะครับ ไว้ส่งสัญญาณภาพอย่างเดียว โอเคนะครับ สวัสดีครับ